ดูเด็กซนค่ะ ดูเด็กซนทำไรอะ ทำไร เดี๋ยวล้ม เดี๋ยวโป๊กคว่ำ เดินดีๆ ลูกเดินดีๆ อาจารย์เอ๋ อาจารย์เอ๋ อย่าวิ่งลูกอย่าวิ่งเดี๋ยวโป๊คว่ำ แล้วก็จะเดินกลับไปกลับมานี่นะคะ ดูหน้านางค่ะ นางแดดร้อนนะคะ นางร้อน ดูหน้านาง ค่อยๆลงค่ะ ค่อยๆลงลูก เดี๋ยวใครสวยคะใครสวย ยกมือนะคะใครสวยยกมือ อะใครขี้เหร่อะใครขี้เหร่ใครขี้เหร่ยกมือขึ้น <laughs> ทุจ้าทำยังไงคะทุจ้า อาจ้าสวยๆสิคะจ้าจ้าสวยๆสิ จ้าสวยๆลูก ทำงานไปด้วยเป็นพี่เลี้ยงเด็กไปด้วยนะคะ <laughs> เพิ่งมา น้องเพิ่งมาจากไปไหว้เจ้านะคะไหว้ตรุษจีนเพราะพ่อแม่เขาเป็นเชื้อสายจีนเนาะค่ะเนาะ ก็เพิ่งมานะคะ อุ้ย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  ทำอะไรเนี่ยทำอะไรเนี่ยอุ้ย เล่นเล่นให้เหนื่อยแล้วไปอาบน้ำลูก น้องติดก็เลยพ่อแม่เขาก็เลยปล่อยให้อยู่กับน้องพัดได้นะคะเนาะ อะยิ้มหวานสิคะยิ้มหวานหนูทำอะไรลูกหนูทำอะไรทำไมหน้าบึ้งอย่างนั้นสิคะ <laughs> ยิ้มหวานค่ะยิ้มหวานยิ้มหวานยิ้มหวาน ไม่วิ่งลูกไม่วิ่ง ดูนก ดูบ้านนะคะ บ้านที่ยังไม่เสร็จนี่ก็เสร็จแล้วนะคะ บ้าน ดูนาง ดูนางไม่รู้ทำอะไร อยากเดินก็เห็นแดดร่มๆก็ออกมาเดินนะ ดูนางยิ้ม ดูนางยิ้ม ลมเย็นดีนะคะ มาแล้ว ระวังล้ม ระวังโป๊คว่ำ ค่อยๆเดินลูก เออ ค่อยๆเดิน สนามหญ้าเหรอ หญ้ายังไม่ได้ให้คนสวนมาตัดเลยอะ เนี่ย เย็นดี ลมพัดเย็นดี